สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการเปิดบ้านสมาชิกนะครับและในวันนี้ครับผมก็พามารู้จักกับเพื่อนสมาชิกของเรานะฮะซึ่งอยู่ในเมืองหัวหินของเรานี่เองอยู่ตรงนี้นะฮะ Golden Place นะครับสาขาหนึ่งซึ่งเพื่อนสมาชิกของเราท่านนี้นะฮะเปิดเป็นกิจการนวดแผนไทยนะครับซึ่งนวดโดยคนตาบอดนะครับ ซึ่งที่นี่เนี่ยเดี๋ยวจะมีความน่าสนใจยังไงนะครับเดี๋ยวตามผมเข้าไปชมด้านในกันเลยครับ ครับคุณผู้ชมครับและในตอนนี้นะครับผมก็อยู่ด้านในร้าน นวดแผนไทยนะฮะโดยคนตาบอดเดี๋ยวรบกวนคุณพี่ช่วยแนะนำตัวให้กับท่านผู้ชมทางบ้านนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ ดิฉันกัลยาวงคำสายนะคะ เป็นเจ้าของร้านนวดแผนไทยที่ใช้ชื่อว่านวดโดยคนตาบอดนะคะ
อืมครับผมอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นขอถามก่อนว่าติดเคเบิลทีวีของเรามานานแค่ไหนแล้วครับ
อ๋อ ก็ติดมานานเท่ากับที่อายุของร้านนี้ละค่ะ ดิฉันเปิดร้านมา สิบเก้า ปี
อืม
ก็มีเคเบิลทีวีไว้ เพราะว่า คนตาบอดที่บ้านดิฉันนี่ถึงแม้ว่าจะพิการตาไม่เห็นสัมผัสของเขาที่ได้ยินฟังเสียง
ฮะ
ก็ก็เป็นความจำเป็นนะคะที่ที่เขาต้องได้ยินเสียงจาก สื่อสารภายนอกโดยเฉพาะทีวี
อ่ะมาถึงของที่ร้านนี้บ้างที่ร้านนี้มีประวัติความเป็นมายังไงบ้างครับ
เอาเริ่มต้นนะนะคะดิฉัน และครอบครัวเนี่ยค่ะชอบไปใช้บริการเรื่องการนวด
ครับ
โดยเฉพาะนวดเพื่อสุขภาพเนี่ยนะคะก็ติดใจที่จะไปนวดกันอยู่ที่ศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนตาบอดที่ อำเภอปากเกร็ดที่จังหวัดนนทบุรีอยู่เป็นประจำกระทั่งผู้อำนวยการศูนย์ก็รู้จักกันมานานก็เลยปรึกษากับทางดิฉันว่าอยากจะหาที่ระบายให้กับคนพิการทางสายตาเนี่ยมีที่ทำงานที่ต่างจังหวัดบ้างเพราะว่าทางศูนย์เองก็ต้องรับผิดชอบในการที่จะรับคนพิการรายใหม่เข้ามา
อืม
ที่ศูนย์ก็ไม่สามารถจะรับ รับได้เอาไว้ได้หมดนะคะก็ต้องระบายคนที่เก่งแล้วที่ได้ มีประสบการณ์แล้วเนี่ยออกมาก็เลยปรึกษากับดิฉันว่าอยากจะมาเปิดที่หัวหิน
อ่าแล้วทีนี้มาถึงอ่าบริการบ้างมีบริการการนวดแบบไหนให้กับท่านลูกค้าบ้างครับ
ค่ะ อ๋อที่ที่ร้านนี้นะคะก็เปิดบริการพื้นฐานทั่วๆไปก็จะมีการนวดไทยค่ะ
ครับ
นวดไทยของบริการของคนตาบอดเนี่ยนะคะเวลาลูกค้ามาใช้บริการเนี่ยพนักงานจะถามเสมอว่ามีอาการอะไรบ้างเพราะว่าเขาถูกฝึกมากับการแก้อาการ
อืม ครับ
ค่ะเช่นลูกค้ามีอาการ ยกของหนักมา อาจจะยอก
อืม
นะคะหรือว่าบางท่านอาจจะปวดขา หรือบางท่านซึ่งมากที่สุดขณะนี้ก็คือลูกค้าจะใช้คอมพิวเตอร์มาก
อืมเป็นเหมือนโรคออฟฟิศซินโดรมที่กำลังฮิตกันอยู่ตอนนี้ใช่ไหมฮะ
เกิดการเกร็ง <laughs> ใช่ใช่เกิดการเกร็งอะค่ะเกร็งก็ก็จะเป็นทั้งเรื่องปวดศีรษะนานๆปวดปวดไม่มีสาเหตุบ่าไหล่
อืม ครับ
ค่ะซึ่งถ้าถ้าลูกค้าบอกอาการเหล่านี้ พนักงานก็ก็ทราบว่าเป็นอาการเบื้องต้น
ฮะ
ซึ่งสามารถเขาแก้อาการให้ได้อยู่แล้วอะค่ะ
อืมอ่าครับแล้วในส่วนของอ่ะราคานวดขั้นต่ำเนี่ย
เอาละค่ะค่ะ
มีเป็นอะไรบ้างแล้วก็ราคาเท่าไหร่บ้างครับ
ค่ะค่ะดิฉันนวดไทยเนี่ยนะคะดิฉัน นวดราคาชั่วโมงละสองร้อยบาทค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็มีนวดฝ่าเท้าชั่วโมงละสองร้อยห้าสิบบาท
ครับ
ถ้าแล้วก็มีนวดออยอะค่ะนวดออยซึ่งอันนี้ลูกค้าชาวต่างชาติจะชอบมาก
อืม
เพราะเขาเข้าใจว่านวดไทยเนี่ยเขาจะเจ็บ แล้วเขาก็ไม่ได้นวดบ่อยๆนะคะอยู่อยู่ต่างประเทศเขาก็ไม่ได้นวดบ่อยๆอยู่แล้วดังนั้นบางคนเนี่ยก็ไม่ค่อยกล้าที่จะให้นวดไทยเพราะเขารู้สึกว่าไปกดเส้นเขาแล้วเขาเจ็บเขากลัวจะระบมเขาจะใช้นวดชอบนวดผ่อนคลายเขาก็จะนวดออยซึ่ง
อ๋อ อืม
ทางออยของเรานี่ก็คุณภาพดีนะคะสามารถที่จะดูดซึมได้ก็ชั่วโมงละสามร้อยบาทค่ะค่อนข้างแพงสักนิดเพราะว่าราคานี้มันจะไปเป็นเรื่องคุณภาพของออยค่ะ
อืม ครับก็คือเราเรามีต้นทุนแล้วก็ต้องอ่านิดนึง
ถ้าเราใช้ ใช่ใช่ค่ะถ้ามันเป็นพวกอย่างที่เขาใช้ทั่วๆไปก็จะราคาถูกลงมาอีก
อืมครับ
แถวเช่นน้ำมันมะกอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งมันก็ไม่ได้เกิดผลดีกับลูกค้า
ครับ
แล้วก็อีกชนิดหนึ่งก็คือนวดประคบ
อืม
ค่ะลูก เราจะใช้ลูกประคบร้อนเนี่ยนะคะประคบซึ่ง ลูกค้าที่ประคบเนี่ยส่วนมากดิฉันก็จะแนะนำสำหรับลูกค้าที่มีอาการเยอะๆนวดไทยแล้วก็ยังไม่ค่อยดีขึ้นค่ะอาจจะ
อืม
เส้นนั้นอาจจะแก้ปัญหาอาจจะลึกหน่อยหรือซับซ้อนขึ้นเนี่ยก็จะแนะนำลูกค้าหรือลูกค้าบางคนก็จะขอนวดประคบค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับแล้วในตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับอ่าหมอนวดตาบอดคุณป้าชื่ออะไรครับ
ป้าใจจ้ะ
อ่าป้าใจป้าใจครับผมมีอาการแบบว่าเหมือนทำงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มากมันต้องนั่งอยู่ท่าเดิมนานๆอย่างเงี้ยอ่าเรารู้สึกแบบว่าปวดมากอย่างนี้ป้าใจจะนวดแบบไหนผม
ถ้าปวดบ่าเราก็แก้อาการบ่าถ้าปวดเอวเราก็แก้อาการเอวไปก่อนจ้ะ
อืมก็เป็นช่วงไหล่ช่วงหลังอย่างเดียว
เป็นช่วงเอวจ้ะ
อ่าครับอ่าเดี๋ยวผมจะนวดแล้วครับคุณผู้ชม อ่าแล้วถ้าอย่างกรณีที่ว่าลูกค้าเป็นเยอะจริงๆเนี่ยป้าป้าจับแล้วป้าก็จะรู้ใช่ไหม
ใช่จ้ะ
แล้วอย่างนี้ป้าก็จะแนะนำให้ไปหาหมอหรือว่า
ก็นวดเนี่ยแหละ
หรือว่านวดช่วยนวดช่วยไปด้วย
นวดช่วยจ้ะแต่เราก็จะเชียร์ว่าเออ อย่างน้อยต้องใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงอะค่ะอาการจะดีขึ้น
ครับคุณผู้ชมครับแล้วนี่นะก็เป็นกดเฉพาะจุดนวด
ใช่ค่ะ
คอบ่าสำหรับลูกค้าที่รู้เลยว่าปวดตรงไหนยังไงนะก็คือบอกกับทางหมอนวดนะ
ค่ะ
โอเคแล้ววันนี้ฮะก็สบายมากๆต้องขอบคุณคุณป้าใจมากครับขอบคุณครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
I am, I am a regular customer because uh, I support this, uh, this team. They are really professional.
สวัสดีค่ะ สวัสดีเคเบิลทีวีนะคะ ก็ เสียงจากที่ประชาสัมพันธ์อยู่นี้นะคะ ก็คือร้านนวดคนตาบอดนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องและพี่ๆทีมงานนะคะ เข้ามาใช้บริการกับคนตาบอดที่นี่ได้นะคะ ที่นี่ก็มีนวดทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนวดผ่อนคลายหรือว่านวดแก้อาการสำหรับผู้ที่มีอาการมานะคะ แล้วก็มีนวดน้ำมันนะคะ นวดฝ่าเท้า นวดประคบนะคะ ก็มีทุกอย่างใครที่อยากจะมาใช้บริการก็ขอเชิญได้นะคะ
อย่าเพิ่งลุกไปไหนครับเดี๋ยวเราไปพบกับช่วงแจกง่ายได้จริงกันก่อนนะครับผมและในช่วงนี้นะครับก็สนับสนุนของรางวัลโดย Major Cineplex นะครับสาขาหัวหินของเรานี่เองนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วงแจกง่ายได้จริงนะครับแล้วในช่วงนี้นะฮะก็สนับสนุนของรางวัลโดย Major Cineplex นะฮะสาขาหัวหินของเรานี่เองเบอร์โทรศัพท์นะครับในการที่จะโทรสั่งโทรจองนะครับศูนย์ สาม สองครับห้า สอง หก สอง ศูนย์ สี่ครับโทรมาได้เลยนะฮะ และหนังในวันนี้นะครับที่ผมจะนำมาเสนอให้กับท่านผู้ชมก็คือเรื่องสาระแนโอเซ็กไกนะครับซึ่งหนังเรื่องนี้นะฮะจะเข้าฉายในวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้นะครับและฝากข่าวประชาสัมพันธ์นิดนึงครับผมทีมสารแนนะฮะจะมาจัดงานสารแนแห่ไปบ้านนะครับที่ลานผลกิ่งเพชรนะฮะในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้นะฮะใครที่ชื่นชอบคุณวิลลี่แล้วก็คุณหอยนะฮะก็เชิญไปร่วมงานกันได้เลยนะครับและก่อนที่ผมจะแจกของรางวัลนะฮะให้กับท่านผู้โชคดีในวันนี้นะครับผมก็ไปชมตัวอย่างหนังของเรื่องสารแนโอเซไกในวันนี้ก่อนครับ
ผู้กำกับคนนี้เขากว้างขวางในวงการบางทีแบบไปคุยแล้วคุยกับแกก็แต่
อ๋อ 触ってあげたり。
แต่แต่
น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ もっと強くやっちゃって、あの
เดี๋ยวถ่ายจริงเอาแรงกว่านี้นะ
こう下がっていいから、こうもうこういうこうこういう感じでこう。
アクション。ドラバトル。
และขณะนี้ผมพาคุณผู้ชมโคจรมาที่ประเทศญี่ปุ่น ก็มาที่สถานีตำรวจนะ
ええ、
พี่จ๊อบ พี่ ไม่ได้เป็นขโมยครับ
目玉焼き。
ฮะ
目玉焼きって言ってみ。
เขาบอกว่าอะไรครับ
いや、目玉焼き、 You say, you say。
มาดามายุกิ
目玉焼き。
เมดามายุกิ
ほら、目玉焼き。
เฮ้ยอะไร อะไร Don't touch my little brother okay
これから騙されるのにバカだね。
ありがとう。
それね、おー世界。騙されてるのも知らないだろうし、これでも劇場はど
ครับคุณแจ๋วครับและในวันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณคุณแจ๋วมากๆที่มาให้ความรู้นะฮะกับท่านผู้ชมทางบ้านแล้วก็ผมก็ได้นวดแล้วรู้สึกสบายตัวมากๆเลย เดี๋ยวอันนี้เป็นของรางวัลนะฮะ จากเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์เป็นตั๋วชมภาพยนตร์นะครับของคุณแจ๋วเนี่ยผมมอบให้สองที่นั่งนะฮะแล้วก็อีกแปดที่นั่งเนี่ยมอบให้คุณแจ๋วไว้สำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการนะฮะก็คือแจกกันไปเลยนะฮะง่ายๆอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมเป็นมากกว่าการดูทีวีนะครับเพราะคุณคือครอบครัวเดียวกับเราหัวหินเคเบิลทีวีนะครับและในสัปดาห์หน้าครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเพื่อนสมาชิกท่านไหนนะครับก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปครับส่วนในสัปดาห์นี้นะครับเวลาของรายการเรานะฮะก็หมดลงแล้วครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ